แมตช์วันนี้เจพบ offlane เป็นรอเรียวคงไม่ต้องถามนะหนูว่ารอเรียวยืนเลนเป็นยังไงบ้าง ดูจากสภาพในคลิปแล้ว ห้า นาทีป้อมบนก็แตกเรียบร้อย ที่เด็ดเห็นจะเป็นปากของรอเรียวในคลิปนี้เจเองก็ไม่ได้ตัดมาลงหมดหรอกนะว่าเขาเขียนอะไรบ้าง ซึ่งสรุปสั้นๆเลยก็คือรอเรียวเป็น offlane สายแชททีนี้เนี่ยมาดูที่รูปเกมกันนะ ดูเหมือนว่าทีมเจจะได้เปรียบ แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่คู่ combo อาญานาครอสเขาเริ่มแผงฤทธิ์เนี่ยพอมาผนวกกับความสามารถของรอเรียวในเกมนี้ต่อการเคลียร์เลนแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วนาครอสฝั่งตรงข้ามก็เลยสามารถไถป้อมบนของเจ๊แตกจนมาถึงป้อมใหญ่ได้เลย ก็ยังดีนะที่หลังจากนั้นป่าทีมเจ๊ก็มาเอา object ต่างๆที่สำคัญได้ ถึงอย่างนั้นเงินของทีมพ่อเจ๊ก็ยังตามอยู่ถึง สองพัน ป่าก็เลยรีบลงมาเอา Abyssal Dragon ซึ่งใครจะไปคาดคิดล่ะว่าหลังจากเอา Abyssal Dragon เสร็จแล้ว นาครอสจะเข้าไปล้วงซาต้าตายคาป้อม ก็แลกมากับการที่เขาโดนยอนรูดแม่นาครอสตายแบบนี้คนที่ขี่มาแบบอาญาจะเหลือเหรอก็ไม่เหลือนะสิทีนี้หล่อเรียวก็มันมากเลยแกก็พิมพ์ไปเลยว่าจบไม่ได้พิมพ์บอกแค่ทีมตัวเองนะแต่พิมพ์บอกเผื่อแผ่ไปถึงทีมนู้นแต่ถ้าพูดกันตามตรงตามความเห็นของเจ๊เนี่ยเจ๊คิดว่ามันยังจบไม่ได้เพราะตัวทำ damage หลักๆของทีมนู้นก็ยังอยู่กันครบแถม wave creep ที่เข้าก็เป็น wave creep ธรรมดาที่เคลียร์ง่ายนาครอสก็กำลังจะเกิดแล้วก็จริงตามนั้นจ้าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นบ้านใหญ่พวกเขาได้จากนั้นเกมก็ดำเนินมาถึงจุดที่ God Slayer กำลังจะเกิดทีนี้ด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายคนที่ตายเนี่ยก็เกิดมาพร้อมกันพอดีทีมพวกเจ๊ก็พยายามมาโซนพื้นที่เอาไว้ทันใดนั้นเองอาญานาครอสก็พุ่งตรงมาตาทีมเจ๊ก็ถลาออกไปขวางก่อนที่จะถูกส่งกลับบ้านเก่าไปพร้อมกับป้อมกลางที่แตกโอ้โหนาทีนี้ combo อาญานาครอสคือแผงฤทธิ์เต็มที่แล้ว mobility ที่สูงไหนจะ damage ที่เติมมาจากอาญาอีกทีนี้ทีมผู้เจที่สูญเสียซาต้าไปก็จะต้องเป็น สี่ วี ห้า ดังนั้นแล้วเมื่ออีกทีมเริ่มตี Dark Slayer ที่ทำได้ดีที่สุดก็คือพยายามถ่วงเวลาหรือพยายามลัดเอาไว้ใครจะไปคิดว่ารอเรียวจะพุ่งตรงไปกลางวงตีและสุดท้ายก็เลยตุยไปแน่นอนว่า God Slayer ตกเป็นของทีมฝั่งตรงข้ามทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่ารอเรียวพิมพ์ด่าเพื่อนร่วมทีมว่าฟาร์มลาวๆแล้วก็พิมพ์ว่าทีมอะไรไม่รู้เจ๊อ่านไม่ออกทีม red ทีมอะไรน่าจะหมายถึงทีมเสร่อมั้งตบท้ายที่บอกว่าทำไมไม่เข้าไปเปิดอ่ะเฮ้ยซึ่งบอกตามตรงนะตรงนี้เนี่ยที่เจ๊ไม่ชอบที่สุดเลยก็คือคำว่าลาวไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะรณรงค์ให้คนเลิกเอาคำว่าลาวมาใช้ด่าคนอื่นเพราะมันเป็นเชื้อชาติไม่ใช่คำด่าเอาเถอะทีนี้เนาะทีมพวกเจ๊ก็สามารถเคลียร์ God Slayer นั้นไปได้ก็เนี่ยจ้ะหนูถ้าเมื่อกี้พวกเราโถมมันเข้าไปหมดแล้วตุยกันทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ก็จะการันตีแพ้ไปเลยใช่ไหมแต่อันนี้ในเมื่อมันยังไม่มีคนตายอ่ะแล้วป้อมเราก็ยังพอเหลืออยู่บ้างมันก็เลยจะพอกันได้บ้างแต่ก็อย่างที่เห็นขณะที่ทุกคนโถมมันเข้ามาที่ป้อมใหญ่กว่ารอเรียวจะกลับมาเจ๊ก็ยืนเฝ้าป้อมหน้าแห้งเลยจ้าแม่ก็นับว่ายังเหนียวอยู่เหมือนกันนะทีมเจ๊ที่สามารถยืดมาจนถึงนาทีที่ God Slayer ตัวถัดไปกำลังจะเกิดได้อีกครั้งแล้วช็อตนี้เองจะหนูซาต้าอย่างเท่เลยบินขึ้นไปเก็บเอาไวโอเลตตุยไปก่อนที่เทพยอนจะปิดคิวนาคอด้วย damage มหาโหดไม่ต้องพูดถึงรอเรียวนะขิดไปแล้วเรียบร้อยและทีนี้ทีมพวกเจ๊ก็เลยเริ่มที่จะโซนพื้นที่ตรงนั้นอีกครั้งเพราะคิดว่าจะเอา God Slayer ตัวนี้ให้ได้แน่ๆจุดนี้เองเจ๊ก็ยืนซุ่มอยู่ในพุ่มก็เลยเห็นความเป็นไปของตรงกลางแม่น้ำคือฉันกำลังจะกดเตือนว่ามันมีคนอยู่แต่กลายเป็นว่าฉันไม่กดรวมตัวเห็นไหมนี้เทพยอนก็เดินเข้ามาเลยสิจ้าแล้วก็เลยถูกมากังก้ามาถึงเบิร์ดทีเดียวตุยไป ยังดีที่ป่าทีมเจ๊ตามไปปิดมากันก้าได้ณเวลานี้ทีมโพเจมีกันอยู่สามส่วนฝั่งตรงข้ามมีอยู่สองพวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะเปิด God Slayer ตัวนี้และแน่นอนว่าทีมโพเจก็สามารถได้ God Slayer ตัวนี้ก่อนจะเป็นฝ่ายขึ้นบ้านใหญ่พวกเขาแล้วก็ victory ไปในที่สุดก็นับว่าต้องยกความดีความชอบให้กับเทพยอนที่สามารถรูดทีเดียวนาครอสขีดรวมไปถึงซาต้าที่เข้าไปล้วง carry ทีมตรงข้ามให้และที่ขาดไม่ได้ก็คือป่าที่เข้าไปทำจังหวะได้อย่างสวยงามนับว่า fight เมื่อครู่เนี่ยเป็น fight ที่เปลี่ยนชีวิตเลยจริงๆในส่วนของภาพรวมทั้งหมดรอบนี้คนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือเจ๊อะไรนะส่วนรอเรียวนะหรอไว้หล่อนเลิกใช้คำว่าลาวด่าคนอื่นก่อนแล้วฉันจะพิจารณาอวยยศให้อีกทีก็แล้วกัน